ป้อง โดนมาด้วยอ่านเมนโวย
10 ตัวโด 1,000 ครับ
ตั้งใจเล่นมัน
A few minutes later.
อีเปโดโดนผมชุดเดียวตุยผมก็โดนมันชุดเดียวตุยรอมันกด2เรียบร้อยมันกด2แล้วเราใส่ต่อดิเย้ปัง Mission success ตอนนี้ผมไม่มีแรงอะไรแล้ว ตั้งแต่แบบ mega kill โด 2,000 triple kill 500 การโดนหลอกเนี่ยให้ผมกลายเป็นวัวเป็นควายในสายตาคนดูเนี่ยสิ่งที่ผมโดนหลอกมาที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือพี่นั่นแหละ ผมคิดว่าพี่จะเป็นที่สุดแห่งห่วงโซ่อาหาร carry ผม ยอมรับว่าพี่เป็นแบบ ผมยอมรับเลยว่า เนี่ย แม่งโคตรเก่งเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่แม่งโคตรโหดสลัดรัสเซียอย่างเงี้ยแล้วกูก็โดนหลอกป้อง โดนมาด้วยอ่านเมนโวย
ยิ้มหน่อยเร็ว
ป้อง
ไป
โดนมาด้วยอ่านเมนโวย
Let's go
ขอเหมาครับพี่สุดหล่อ
ได้ครับผมพี่ชาย